นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมราษฎรภาคใต้ เป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อพระสกนิกรของพระองค์ วาเดงปูเตะพระสหายแห่งสายบุรี ยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนตลอดมา
Sampai kasih kajo tu sampai tu dia mai rumah dia buat ada.
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 เป็นต้นมา พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานด้านการศึกษาที่เด่นชัด ดังจะเห็นได้จากพระราชดำรัส พระบรมราโชวาท ซึ่งได้พระราชทานในโอกาสต่างๆ และพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติไว้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะพระราชปณิธานในการขยายการศึกษาภาคบังคับทั่วประเทศ ซึ่งทำให้มีโรงเรียนเพิ่มขึ้น รวมถึงในท้องถิ่นชนบทที่ไกลคมนาคม เช่นโรงเรียนตำรวจชายแดนซึ่งอยู่ห่างไกลมาก ซึ่งบางครั้งผู้ตรวจการศึกษาก็ไปไม่ถึง แต่มีผู้ที่ไปเยี่ยมโรงเรียนเหล่านี้บ่อยครั้ง คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระราชกรณียกิจเช่นนี้ นับว่าเป็นการส่งเสริมการศึกษาที่ประชาชนต้องการมากที่สุด ณ ดินแดนปลายด้ามขวานของไทย คือจังหวัดชายแดนภาคใต้ เด็กและเยาวชนในทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากทั้งสองพระองค์ โดยไม่มีการแบ่งแยกเช่นกัน ซึ่งในปัจจุบัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับพระราชภารกิจ ในการดูแลและพัฒนาการดำเนินงานด้านการศึกษาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อการพัฒนาการศึกษาของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โดยพระราชทานโครงการต่างๆเพิ่มขึ้นมากมาย ที่ต่างดำเนินการภายใต้เป้าประสงค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการศึกษาของเด็กและเยาวชนในภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน รับผิดชอบการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งมีมากกว่า 30 โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และมีการดำเนินโครงการดังนี้ 1. โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน 2. โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา 3. โครงการส่งเสริมการฝึกอาชีพ 4. โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน 5. โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร 6. โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 7. โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ 8. โครงการส่งเสริมสหกรณ์ และ 9. โครงการผลิตครูครุทายาทโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะคำขวัญวันเด็กแห่งชาติในปี 2554 นี้ จะเป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่กอรมน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามแนวคำขวัญดังกล่าวให้เกิดเป็นรูปธรรม ซึ่งสิ่งที่สำคัญของการดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นไปอย่างมีระบบมีเอกภาพมีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องนโยบายยุทธศาสตร์ การบังคับบัญชาและการปฏิบัติอันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการศึกษาบรรลุผลตามเป้าหมายคือการร่วมมือร่วมใจทั้งภาครัฐภาคประชาชนพร้อมด้วยองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่ได้จัดตั้งขึ้น แล้วหลอมรวมให้เกิดการปฏิบัติจากนามธรรมไปสู่รูปธรรม อันจะนำมาซึ่งสันติสุขอย่างยั่งยืน
Sampai kasih kaja tu sampai tu dia mai rumah dia buat ada.
กอรมนเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้